เห็นหลังแล้วโอ้โห ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าครับผมออกมายามรอบพี่น้อง นี่ก็ได้ปลามาแล้วอันนี้เป็นปลาแหเนี่ยผมวานแหว่างหันนี่ ก็ได้ปลามองปลาตะกับสองตัวเดี๋ยวพามายามรอบพี่น้อง เห็นปลามันโดดครับผมเดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง ปลาโดดนี่นี่ปลารอบแท้ เห็นไหมอย่างนี้เสียงน้ำมันนะนี่ มันหยาแตกๆออกนี่ นี่ปลาเข่าแท้พี่น้อง อืม แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้แซมมึงนี่หมานตลอดเลย ง่ายกลับมาคืนเหรอ โอ้ยพี่น้อง ปลากระสูบครับผมอุ้ยเห็นหลังแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห พี่น้อง อือหือปลาขาวหน่อยไม่ เอาพี่น้อง มันหมานแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นข้างบนกันโอ้ มันหมานมันหมานมันหมาน เออได้ปลาแห่ได้ปลาหลอบแค่นี้แต่ว่าปลาหน่อยเสียบ้าดอก แต่ปลาไงเออ มาแล้วเห็นมันแล่นที่ช่องนี้ มันต้องโดนสักวันละวะ โดนจริงๆด้วย ฮะพี่น้อง เดี๋ยวปลาออกครับผม เอามาแล้วพี่น้อง ปลาใหญ่ครับผม อันนี้เป็นปลาแห่เฮาเนาะวานแห่มาหันเด็ดมาตัวหนึ่ง เหนือเบื้องรอบในมีอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ ไซส์เดียวกันครับผมแต่ว่าตัวรอบนี่อาจจะใหญ่กว่าน้อยหนึ่งอยู่ ผมก็เลี้ยงหลายมือแล้ว มันก็เขาจะเจอเห็นมันแลนแลนหลายอยู่ มือนี้มาโดนเลยพี่น้อง กระสูบใหญ่ครับผม มันมัน สองแต้ม สวยๆครับผม แต่ว่า ปลาขาวผมจะไม่เอาจะล่อไว้นี่คือเก่า เอาแต่ตัวใหญ่นี่แหละ เดี๋ยวปลาหน่อยเขาล่อไว้นี่นี่ ปลาขาว เออมันๆครับผม โอเคครับ